จากปุ่มคอนะคะ วัดลงมา 12 เซน ไม่ลึกนะคะ 12 เซนสำหรับไซส์นี้ ถ้าไซส์เล็กประมาณบ่าหน้าก็ได้ค่ะ จากปุ่มคอลงมา 4 เซน จากข้างคอเข้า 2 เซนครึ่ง ตีขนานมากับเส้นไหล่ค่ะ ตอนนี้เขาจะมีแหวกนะคะ วัดเข้า 2 เซนครึ่ง ปิดค่ะ จุดอกสูงนะคะ มาที่ปุ่มคอ ขยับมานิดนึงค่ะ ปิดมาที่ 1 เซน